สวัสดีครับวันนี้โดยช่องวิถีชาวบ้านนะครับเดี๋ยววันนี้จะพามา ฉีดปุ๋ยหมักนะครับปุ๋ยหมักเป็นสูตรที่คุณพ่อหมักเองนะครับจากนมเปรี้ยวนะครับจากไข่ แล้วก็จากน้ำหมัก หน่อกล้วยนะครับหน่อกล้วยนะครับแล้วก็มี ไพโคลามาด้วยนะครับ อันนี้สตาร์ทเลยนะครับ อันนี้ยัง เกียร์ไม่ว่างนะครับ อันนี้เราจะใช้สายยาวลากเลยนะครับ ก็ใช้ปั๊มนะครับ แล้วก็มีถัง 1,000 ลิตรนะครับอันนี้เราผสมน้ำหมักไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ พุ่งแรงมากครับ ครับเราก็จะลากสายไปเลยครับ ก็จะไม่หนักนะไม่หนัก ดูความแรงนะครับ เราก็จะลากสายไปเรื่อยแบบนี้นะครับ เลย ส่วนที่อยู่หลังรถนะครับมันจะเป็นม้วนที่สามารถหมุนได้นะครับม้วนเก็บได้ ครับ สายตัวนี้สามารถม้วนเก็บได้นะครับ ใส่สายได้ม้วนเก็บได้ นะครับ ก็จะพุ่งแรงมากเลยนะครับ อันนี้ ไม่เหนื่อยเท่าเราแบกถังฉีดนะครับ แล้วก็พุ่งไกลกว่า นี่เป็นคุณพ่อกำลัง ฉีดพ่นอยู่นะครับ ครับอันนี้เป็นปุ๋ยหมักนะครับไม่มีสารเคมีนะครับเราก็เลยไม่ ปิดจมูกนะครับ ครับลากได้ไกลมากนะครับ นะครับ รถไถนาอยู่นู่นเลยนะครับ สุดทางนู้นทางนี้เลยนะครับสุดหัวไร่ปลายนาเลยนะครับ นะครับ ถ้าชอบก็สามารถเอาไปทำตามได้เลยนะครับมีปั๊มนะครับที่พ่วงกับรถไถนาเดินตามนะครับแล้วก็มีสายยาวนะครับมีม้วน ที่สามารถหมุนเก็บสายได้นะครับแล้วก็มีถัง 1,000 ลิตรนะครับ อันนี้พุ่งไกลมากนะครับ พอคือบางอย่างเก็บงานนี่มันแล้วกันรถนี่ เรื่องไหน ที่เราล็อก ในขณะที่ฉีดพ่นอยู่รถก็สามารถขยับได้นะครับ ไม่ต้องปลดสายนะครับเรา เคลื่อนรถได้นะครับ นะครับ ไม่ต้องแบกถังให้หนักนะครับ วันนี้ไม่แดดนะครับวันนี้ไม่มีแดดนะครับฝนไม่ตกนะครับ อากาศดีมากนะครับ อันนี้เป็นสูตรฉีดพ่นทางใบนะครับเราผสมสารจับใบเข้าไปด้วยนะครับ เป็นสูตรเร่งด่วนที่คุณพ่อหมักเองนะครับ ดูนะครับ บรรยากาศท้องไร่ปลายนานะครับโอ้บรรยากาศดีมากนะครับ ถ้าเราจะหยุดเราก็สามารถปิดไว้ก่อนนะครับปิดไว้ก่อน แล้วก็สามารถที่จะเลื่อนรถได้นะครับ เราจะเปลี่ยนที่แล้วก็เลื่อนรถไปข้างหน้านะครับ แล้วก็ไม่ต้องเก็บนะครับสามารถเลื่อนรถไปได้เลยนะครับ เหมาะสำหรับพื้นที่ที่รถไถนาเดินตามสามารถเข้าถึงได้นะครับ นะครับเราก็ เข้าเกียร์ว่างนะครับแล้วก็ขึ้นสายพานไว้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวหมุนเก็บนะครับตัวนี้เป็นปั๊ม ที่พ่วงกับรถไถนาเดินตามนะครับ ตัวนี้เป็นถังเก็บปุ๋ยของเรานะครับ อันนี้ประมาณ 1,000 ลิตรนะครับ ฉีดพ่นต่อได้เลยนะครับเคลื่อนย้ายเสร็จฉีดพ่นต่อได้เลยนะครับ เป็นละอองพุ่งไกลด้วยนะครับ อันนี้ต้นข้าวแข็งแรงแล้วนะครับลากสายไปก็ไม่ล้มนะครับ เดินชิวๆเลยครับไม่ต้องแบกถังให้หนักเลยนะครับ ช่วยในการผ่อนแรงนะครับแล้วก็งานก็เสร็จเร็วขึ้นนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องเดินขึ้นไปเติมน้ำบ่อยๆนะครับ ไม่ต้องเติมน้ำบ่อยๆ ปกติถ้าเป็นแบบถังสะพายนะครับเราเดินไปถึงหัวนานะครับ น้ำยาก็หมดแล้วนะครับ เราต้องเสียเวลาเดินกลับมาเติมน้ำใหม่นะครับ อันนี้ไม่ต้องนะครับ หนึ่งถังเสร็จทั้งทุ่งเลยนะครับ สามารถเอาไปทำตามได้เลยนะครับปั๊มก็อยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ ใครที่มีรถไถนาเดินตามอยู่แล้วก็สามารถซื้อมาพ่วงต่อได้เลยนะครับ อันนี้เป็นฉีดพ่นปุ๋ยหมักทางใบนะครับ ถ้าให้ดีถ้ามีอีกสักหนึ่งคนนะครับ เดินตามแล้วก็ ช่วยดึงสายมานะครับก็จะดีด้วยนะครับ แต่ถ้าลากคนเดียวได้ไหมก็ได้นะครับไม่หนักเท่าไหร่นะครับ ครับ ต้นข้าวก็แข็งแรงแล้วนะครับเพราะว่า ลากสายแล้วก็ไม่ล้มตามสายนะครับ ก็คืนตัวได้นะครับ ข้อดีคือพุ่งไกลนะครับพุ่งแรงด้วยนะครับ ประหยัดเวลานะครับไม่ต้องขึ้นมาเติมน้ำบ่อยๆ ครับวันนี้ท้องฟ้า ไม่มีแดดเลยครับมีเมฆปกคลุมไปหมดเลยนะครับ เหมาะแก่การทำงานมากนะครับ อันนี้สายก็เคลื่อนที่ตามไปด้วยนะครับ ไม่หนักครับสายลากไม่หนักเท่าไหร่ครับ อันนี้เป็นข้าวนาหวานนะครับที่เราใช้ ฮ่องเต้ของเรานะครับไถ เองนะครับวันนี้เราไถเองเลยนะครับ เราก็สามารถเคลื่อนรถต่อได้เลยนะครับ พอขึ้นมาถึงข้างบนนะครับเราก็ปิด เราก็ไม่ต้องเก็บอะไรเลยครับเคลื่อนรถได้เรื่อยๆเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็เปิดก๊อกตรงนี้นะครับ เราขึ้นสายพานนะครับ เข้าเกียร์ว่างขึ้นสายพานไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มาเปิด เสร็จก็พุ่งเลยครับ ครับ รวดเร็วนะครับ ไม่ต้องขึ้นมาเติมน้ำบ่อยๆครับ แล้วก็สายก็ไม่หนักเท่าไหร่นะครับ ข้าวไม่ล้มตามสายแน่นอนครับ ถ้าให้ดีก็มีคนเดินตามสักคนหนึ่งนะครับ คอยดึงสายช่วยนะครับ ครับ ขอบคุณนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมช่องวิถีชาวบ้านนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีคอนเทนต์ดีๆนะครับ มาให้พี่น้องนะครับ ได้ดูกันนะครับ ขอบคุณครับ